ก้อนใหญ่ๆนี่ครับย่างแข็งเลยนะครับแต่ว่าหัวมันนี่ หัวดีนะครับนี่ ค่อนข้างที่จะดกนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับว่าผานขุด เป็นจังไดนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ M-U-I Channel นะครับเกษตรก็ต้องทำการประจำก็ต้องเฮ็ดนะครับ ครับมื้อนี้ครับผมมา รับจ้างขุดมันนะครับส่วนมันให้เพิ่นนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับได้มา ถ่ายให้เบิ่งนะครับหัวมันนะครับ หัวมัน อายุเก้าเดือนนะครับ นี่ครับ แล้วก็สีมา ให้เบิ้งนะครับให้เบิ้งเครื่องขุดนะครับที่ ผมใส่นะครับที่ผมใส่ ขุดมันนะครับว่า เป็นจังไดนะครับแล้วก็ได้มาจากไสเนาะ แต่วิธีการปรับวิธีการ หยังนี้ ต้องไปเบิ้งเอาอีกเที่ยนึงนะครับว่าปรับจังไดนะครับเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับ สภาพดินนะครับขึ้น อยู่กับแปลงมันแต่ละพื้นที่นะครับ บอกเป็นสูตรตายตัวบ่ได้นะครับ ในวันนี้ครับมาเบิ่งครับนี่ครับ ดินย่างแข็งเลยนะครับเป็นดิน ล้วนนะครับดินล้วนปนดินเหนียวนะครับ นี่ครับหัวมันเป็นครับอายุเก้าเดือนนะครับ นี่ครับส่วนเราก็ จะ นี่ กับดินแข็งนะครับแบบบางช่วงนี่ก้อนนี่ย่างใหญ่เลยนะครับ นี่ครับหัวมันเป็น อายุเก้าเดือนนะครับกับ ดินเหนียวนะครับนี่ครับ นี่ครับหัวมันครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เฮาใส่ ผานขุดนะครับมันจะมีหัวขาด หัวขาดเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่ให้บ่ขาดเลยก็เป็นไปบ่ได้นะครับ กับกลับมาเจอแบบ ดินยาง นี่ครับหัวมันเพิ่นครับ กลับมาเจอแบบดินแข็งๆนี่ครับ <laughs> ก้อนดินครับ นี่ครับ ยางแข็งนะครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งหัวมันเพิ่นก่อนนะครับ กับมันอายุเก้าเดือนนะครับเป็น ม่าง ให้ม่างปลาอ้อยนะครับ เป็นปลาอ้อยเก่านะครับ นี่ครับหัวมันเพิ่นครับ โอ้หลายครับ ส่วนมากแถวบ้านผมจะเป็น หวยบงหกสิบนะครับกับหวยบงแปดศูนย์นะครับ ส่วนมากเลยถ้าจะเล่นสายหวยบงนะครับ คันเป็นสายระยองก็ น่าจะเป็นระยองเจ็ดสองนะครับ แปดหนึ่งนะครับ นี่ครับ หัวมันเป็น ดินยังติดหัวขึ้นมาเลยนะครับ เอาเมื่อวานน้องว่าแกไปแป้งสามสิบสองครับ นี่ครับหัวมันเป็นครับ ใหญ่ๆนะครับเน้นๆนะครับ นี่ครับเบื้องดินครับ ดินเหนียวดินโพ่นเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับยางแข็งนะครับ ยากครับ คันผานขุดบ่แข็งแรง ก็มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์พังได้นะครับ นี่ครับหัวมันเพิ่น เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางเพิ่นกล่องไว้ครับ ฟังดีครับ ที่เพิ่นกล่องไว้ ครับนี่ครับที่เพิ่นกองไว้ครับ ขุดกองไว้หมู่บ้าน หมู่บ้านไปครับน้องว่าได้แปลงสามสิบสองนะครับ นี่ครับแยกออกไปแล้วสามเถียวนะครับ สามเถียวครับ ไปขายลงแป้งคือเก่านะครับ ลงแป้ง ว่าแถวบ้านก็ เอาลงแป้งเกือบทั้งเบิดนะครับ นี่ครับของมันใหญ่ๆเลยนะครับ พื้นที่ออกไปบ่หลายนะครับ ก็มีรถตาบุญ รถตาบุญนะครับเรากับรถพอนะครับ อีแตนนะครับสองคันนะครับมาเกียร์ซอยกันนะครับ นี่ครับเบื้องดินครับ ก่อนใหญ่ๆนี่ครับย่างแข็งเลยนะครับแต่ว่าหัวมันนี่ หัวดีนะครับนี่ครับ ค่อนข้างที่จะดกนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าผานขุด เป็นจังไดนะครับ ว่าผานได้มาได้ใส เป็นจังไดนะครับ แล้วก็วิธีการปรับโดยคร่าวๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ แต่ว่าสำหรับมือเก่าแล้วก็ ฟังไว้กับบ่เป็นหยังนะครับ ว่าสิปรับใส่กับของเจ้าของได้นะครับ เบิ่งกันเลยครับ กลับมาคือเก่าครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ มาติดผานนะครับ ติดผานขุดมารับจ้างครับกับ มันอายุเก้าเดือนนะครับหอยบงแปดศูนย์นะครับ แป้งสามสิบบวกนะครับ สามสิบบวกบวก ราคากับคงที่นะครับตอนช่วงนี้ครับอยู่ที่สองบาทห้าสิบห้านะครับ ราคาเต็มนะครับราคาสูงสุดนะครับสองบาทห้าสิบห้าสตางค์ ขายลงแป้งคือเก่านะครับ เขตอำเภอกุมภาวาปีนะครับ นี่ครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับกับ กับดิน โคตรแข็งนะครับ ค่อนข้างที่จะเฮ็ดยากนะครับพันดิน ดินเหนียวนะครับดินร่วนปนดินเหนียวนะครับเป็นก้อนเลยนะครับ นี่ครับหัวมันเป็นครับอายุเก้าเดือน มี ใหญ่แน่น้อยแน่นะครับปนกันไปครับแต่ว่านี่ครับ ความดกความหลายนี่ได้อยู่นะครับ กับดินนี่ครับเบื้องดินนะครับนี่ครับ เป็นก้อนจังสีเลยนะครับ ก้อนใหญ่ๆแข็งๆนี่ครับตัวหัว หัวดกครับ นี่ครับ ครับนี่ครับสำหรับ เครื่องขุดนะครับผานขุดมันนะครับที่ผมใส่นะครับ นี่ครับเบื้องอุปกรณ์ เหล็กนะครับที่เพิ่นให้มานะครับการขึ้นงานนะครับขึ้นโค้งนะครับ รอยเชื่อมนะครับงามๆนะครับเก็บงานสวยๆนะครับ ของช่างสมบัตินะครับบ้านนครนะครับอำเภอศรีธาตุนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับกำลังมองหาเครื่องขุดมันนะครับผานขุดมันนะครับ ก็ สนใจนะครับสามารถติดต่อสร้างได้นะครับสร้างสมบัตินะครับ กับนี่ครับราคาหมื่นต้นๆนะครับ เจ็บแต่จบนะครับ ที่สำคัญนะครับเพิ่นมีประกันนะครับเพิ่นรับประกันนะครับ แต่ว่าการส่งการหยังนี่ผมไม่แน่ใจนะครับส่งออกนอกพื้นที่นะครับ ผมว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ด ในปริมาณที่หลายนะครับ นี่ครับ กับเหล็กหนาๆนะครับรุ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งว่า เดี๋ยวให้เบิ่ง จานนะครับ จานใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นของรุ่นใหญ่นะครับหลังจากที่ผมใส่งานมานะครับก็ ปีแล้วนะครับ น่าจะครบปีแล้วครับส่วนมันมาเป็นร้อยไร่แล้วนะครับ ก็ยังแข็งแรงนะครับ แต่ว่าผานนี่ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าอุปกรณ์รถเข้านี่ครับที่มันจะมีปัญหานะครับขันทาไปเจอดินแข็งนะครับหรือเจอเจอตอนะครับ ผานเพิ่นนี่แข็งแรงอีหลีครับ การใส่งานนี่ผมว่าคุ้มค่านะครับ นี่ครับกับรถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ นี่ครับกับ ผานขุดนะครับที่หลายๆท่านนะครับ พี เอฟ ซี นะครับอยากให้รีวิวให้เบิ้งนะครับนี่ครับผมก็รีวิวให้เบิ้งแล้วนะครับ ครับสุดท้ายนี้ครับคันผู้ใดสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามทางผมได้นะครับเดี๋ยวผมหาเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ M-u-i Channel ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ